ครับ สวัสดีครับ ก็มาจับตัวเมียเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนจับไปเจ็ดสิบตัวนะครับ เอามาลงแบ่งนะครับในไลน์นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลูกเทาแสนคม แสนกลทองดำเพชรพนมนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะจับลูกแสนกลให้นะครับ มี ก่อนเหลือประมาณยี่สิบสามสิบนะครับ เดี๋ยวเข้าเล้าด้วยนะครับ เข้าล็อกทำแม่ด้วยแล้วก็เอามาแบ่งเพื่อนๆด้วยนะครับ พรุ่งนี้วันนี้ลงแบ่งลูกสาวนะครับ อ่าสี่สิบล้านนะครับ ใน ไลน์แอดนะครับ โปรตัวละห้าพันนะครับ ไปรอกันได้เลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็น อ่าลูกสาวแสนกลนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับเดินมาที่ปล่อยไก่นะครับ คืนนี้ จะจับลูกแสนกลนะครับ เป็นพวกตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นล็อกตัวผู้นะครับ อันนี้เป็นล็อกตัวผู้ จะแยกปล่อย
เขามันสวยเป่งเลย
สวยปะ
สวยด้วย
เออด้วยเท้าแสนคม นี่นะครับแล้วเราก็มีพนักงานสับหญ้านะครับ นี่ไก่สาวนะครับ อันนี้จะเป็นไก่สาว นะครับอันนี้จะเป็นไก่สาว คืนนี้จะจับลูกแสนกลนะครับเจ็ดสิบล้านนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีแม่อะไรกันบ้างนะครับ เข้ามาลงชำนะครับ นี่นะครับ จะเป็นไก่หนุ่มลูกตัวดังนะครับ จะเป็นชุดประจวบนะครับลุยเสือ ลูก อทองดำทองคำนะครับ มีแสนโกน นี่ครับเป็นไก่ที่ซ้อมจริงนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ พี่น้อง จะเดินทางมาเที่ยวอ่านี่ นะครับ เข้ามาเลือกกันได้เลยนะครับ มีพร้อมไล่แข็งสามยกก็มีนะครับ ก็จะมี มาเลือกกันนะครับ มาเลือกกันนะครับ ทำเนื้อทำตัวไปแล้วนะครับ นี่จะเป็นโรงชำนะครับ เป็นลูก ตัวดัง ชนแพงนะครับ ฝีมือดีนะครับ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นนะครับ มีเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่น หมื่นห้าสองหมื่นครับ ตามฝีมือตามความแข็งนะครับ